สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลการรับสมัครนักศึกษาปอตรีของมฟลหรือมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะสำหรับ TCAS ปี หกแปด ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยโดยตรงเลย เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจภาพรวมเอ่อโครงสร้างหลักๆ ของการรับสมัครปีนี้นะคะ
ครับ เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะว่าระบบ TCAS เนี่ย คือแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างกันไป การที่เราดูข้อมูลโดยตรงจากเว็บมฟลเลยเนี่ย ก็จะช่วยให้วางแผนได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ
ใช่ค่ะ ดูจากข้อมูลแล้วเนี่ย จะเห็นว่ามฟลเปิดรับหลายรอบมากเลยนะคะ ทั้งรอบหนึ่ง portfolio
ครับ
รอบ สอง ที่เป็นโควต้ารับตรงหลาย ๆ แบบ แล้วก็รอบ สาม Admission ที่เป็นรอบใหญ่ๆ
อืม ครับ
ถ้าเริ่มกันที่รอบแรกเลย รอบ portfolio ที่เน้นผลงานความสามารถพิเศษต่าง ๆ เนี่ย ข้อมูลบอกว่าหลายโครงการปิดรับไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ พวกโครงการเด็กดีมีที่เรียน หรือเออผู้มีความสามารถด้านดนตรี นาฏศิลป์กีฬาพวกนี้
ค่ะ หรือแม้แต่โครงการที่ใช้คะแนน ที แกต ที แพท บางส่วนในรอบนี้ก็มีปิดไปแล้วเหมือนกัน
ครับ คือการที่รอบ portfolio ปิดรับเร็วนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ เพราะมหาวิทยาลัยก็อยากจะคัดเลือกนักเรียนกลุ่มที่เอ่อมีความโดดเด่นเฉพาะทาง หรือตรงตามเงื่อนไขโครงการพิเศษก่อน
อ๋อ ค่ะ เข้าใจได้
ทำให้เห็นว่ามฟลเองก็มองหาความสามารถที่หลากหลาย แบบว่าไม่ใช่แค่คะแนนสอบอย่างเดียว
น่าสนใจค่ะ ทีนี้พอมาดูรอบ สอง รอบโควต้ารับตรง อันนี้ดูจะซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ
ครับผม รอบนี้หลากหลายมาก มีทั้งใช้คะแนน ที แคท ที แพท คะแนน A-Level หรือบางทีก็ใช้ร่วมกัน หรือบางอันก็ใช้ จี พี เอ็กซ์ ร่วมด้วย
ใช่ค่ะ ความหลากหลายตรงนี้ก็สะท้อนว่าเขาเปิดโอกาสกว้างขึ้นจริง ๆ มีโควต้าที่น่าสนใจ อย่างโควต้าภาคเหนือ
ครับ
หรือโควต้าบุตรบุคลากรสำหรับคณะอย่างเอ่อแพทย์หรือทันตะ
อันนี้เหมือนเป็นการตอบสนองความต้องการของพื้นที่หรือดูแลคนในด้วยหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ แล้วก็ยังมีโครงการสำหรับนักเรียนผู้พิการ หรือคนที่จบจากโรงเรียนนานาชาติ หรือต่างประเทศด้วย อันนี้ก็ส่งเสริมความหลากหลายดีค่ะ แต่ประเด็นคือหลายโครงการในรอบ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม เนี่ย เหมือนจะปิดรับไปตั้งแต่ช่วงต้นปีมกราคมแล้ว แต่บางโครงการอย่างกลุ่มผู้พิการหรือผู้จบโรงเรียนนานาชาติ กลับเปิดรับยาวไปถึงเมษาเลย ซึ่งมันคาบเกี่ยวกับรอบ สาม
อ๋อครับ
แบบนี้มันมีนัยยะอะไรพิเศษไหมคะ
อาจจะเป็นไปได้ว่ากลุ่มเป้าหมายเหล่านี้คือเขามีปฏิทินการศึกษา หรือกระบวนการเตรียมเอกสารที่ต่างออกไป การขยายเวลาก็เหมือนอำนวยความสะดวกให้กลุ่มนี้นะครับ เพิ่มโอกาสให้เขา แสดงถึงความยืดหยุ่นของระบบเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ขยับมาที่รอบ สาม Admission รอบนี้ คนส่วนใหญ่จะสนใจเยอะสุด เพราะใช้คะแนนสอบส่วนกลางเป็นหลัก
ครับ รอบใหญ่เลย
รูปแบบการคัดเลือกก็ยังหลากหลายอยู่นะคะ มีทั้งใช้ ที แก ที แพท อย่างเดียว A-Level อย่างเดียว หรือใช้ทั้งคู่
ครับ หรือบางรูปแบบก็ยังใช้ จี พี เอ็กซ์ ประกอบด้วย
ใช่ค่ะ
คือรอบ สาม เนี่ยเป็นการเปิดรับสำหรับนักเรียนทั่วไปที่วัดกันด้วยคะแนนสอบมาตรฐานเป็นหลัก การที่มันมีหลายรูปแบบก็เพื่อรองรับสาขาวิชาที่อาจจะต้องการทักษะ หรือพื้นฐานความรู้ต่างกันไป
อืม ค่ะ
ผู้สมัครก็เลยต้องวางแผนดีๆ ว่าจะสอบอะไร ใช้คะแนนตัวไหนให้ตรงกับสาขาที่อยากเข้าจริง
ซึ่งประกาศรอบ สาม ก็ออกมาตั้งแต่กุมภาแล้ว แล้วกลุ่มผู้พิการกับโรงเรียนนานาชาติก็ยังสมัครได้ในช่วงนี้ถึงเมษาเหมือนเดิม แสดงว่าการวางแผนนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
ๆสำคัญมากๆครับ
เพราะแต่ละรอบแต่ละโครงการมีรายละเอียดมีช่วงเวลาของตัวเองชัดเจน
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ การที่มอฟลอจัดโครงสร้างการรับสมัครที่มันซับซ้อน แล้วก็มีหลายช่องทางขนาดนี้เนี่ย มันชี้ให้เห็นว่ามหาวิทยาลัยไม่ได้มองแค่มิติคะแนนสอบอย่างเดียว
ค่ะ
แต่พยายามเปิดรับนักศึกษาจากพื้นฐานความถนัด คุณสมบัติที่หลากหลายจริง ๆ ผู้สมัครเลยต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียดมากๆเลยครับ ว่าตัวเองเหมาะกับช่องทางไหนที่สุด
นอกจากเรื่องรอบเรื่องเกณฑ์แล้วเนี่ย บนเว็บไซต์เขาก็ยังมีส่วนอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์มาก ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ แล้วก็เป็นส่วนที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะฮะ ทั้งข้อมูลแนะนำหลักสูตรแบบละเอียดละเอียด
อ๋อ ค่ะ
มีทั้งวิดีโอแนะนำ เอกสาร โครงสร้างหลักสูตร ค่าธรรมเนียมกำหนดการ คะแนนย้อนหลัง
โห ครบเลย
ครับ หรือแม้แต่ เอฟ เอ คิว คำถามที่พบบ่อย และก็ยังมีพวกรีวิวหลักสูตรจากรุ่นพี่ หรือจากสำนักวิชาต่างๆ ด้วย
อย่างเช่น วิทยาศาสตร์ อุตสาหกรรมเกษตร วิทย์สุขภาพอะไรแบบนี้
ใช่ครับ พวกนี้ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ว่าถ้าได้เข้าไปเรียนจริง ๆ จะเจออะไร เหมาะกับเราไหม
จริงค่ะ แล้วเหมือนจะเห็นมีส่วนสำหรับครูแนะแนวโดยเฉพาะด้วยนะ อันนี้ดูน่าสนใจนะคะ
ครับ มีข้อมูลมีเอกสาร หรือแม้แต่กลุ่ม Facebook ให้เลย
เหมือนเป็นการสื่อสารเชิงรุกกับทางโรงเรียนโดยตรงเลยเนาะ
เป็นกลยุทธ์ที่ดีครับ เพราะครูแนะแนวก็มีบทบาทสำคัญในการให้คำปรึกษานักเรียน การให้ข้อมูลตรงนี้ก็ช่วยให้ข้อมูลมันเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้น
ค่ะ สรุปได้ว่ากระบวนการรับสมัคร ที ซี แคส หกสิบแปด ของมฟลเนี่ย โครงสร้างค่อนข้างชัดเจนนะคะ เปิดโอกาสหลากหลายช่องทางมากๆ
ครับ
แต่ก็ต้องการให้ผู้สมัครศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดจริง ๆ ทั้งเรื่องเกณฑ์และก็ข้อมูลหลักสูตร เพื่อประกอบการตัดสินใจให้ดีที่สุด
ถูกต้องครับ และข้อคิดทิ้งท้ายที่ผมว่าน่าสนใจนะ คือลองคิดดูว่าการที่เขาออกแบบระบบรับสมัครที่มันซับซ้อน มีหลายมิติแบบนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับคุณค่า หรือสิ่งที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงให้ความสำคัญในการสร้างชุมชนนักศึกษาของตัวเอง
อืม
อาจจะไม่ใช่แค่ความเป็นเลิศทางวิชาการอย่างเดียว แต่อาจจะรวมถึงความหลากหลาย ความสามารถพิเศษ หรือการมีส่วนร่วมในรูปแบบอื่น ๆ ด้วย ซึ่งก็น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันครับ